สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งนิวนาผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ อึ่งนะครับซึ่งเป็นวันสงกรานต์ของอึ่ง ที่ สนุกสนานกันตามธรรมชาติของอึ่งนะครับนะ ที่ส่งเสียงระงมอยู่ขณะนี้ก็คือ อึ่ง นะครับนะอึ่งอ่างแล้วก็อึ่ง เขาเรียกว่า ทางภาษาน้ำอ่างเขาเรียกว่าอึ่งเข้านะครับนะ อึ่ง ที่มีเสียงไพเราะเสียง รู้สึกว่า ก้องไปไกลมากนะครับนะเสียงอึ่ง ลุงบุญส่งก็จะพยายามนะครับนะ อนุรักษ์เอาไว้เพื่อที่จะขยายพันธุ์ ให้เป็นแหล่งธรรมชาติที่ เขาเรียกว่า ปล่อยให้ ขยายพันธุ์ กัน นะครับนะให้เยอะๆนะครับนะเพื่อที่ จะได้มีเสียง ไพเราะเสนาะเพราะพริ้งนะครับนะเพื่อที่ ให้ ธรรมชาตินั้น อยู่กันอย่างปกติสุขนะครับนะ วันนี้ลุงบุญส่งก็ไม่ได้ให้เห็นภาพนะครับนะก็จะบันทึกวิดีโอในเรื่องของเสียงอึ่ง นะครับนะ ซึ่ง เป็นวันที่ฝนตก นะครับนะเมื่อคืนนี้ก็ตกตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะครับนะ และตอนเช้านี้ก็มาตกอีก นะครับนะก็ถือว่า อ่าเป็นวันสงกรานต์ของอึ่งที่ ออกมาบรรเลงแล้วก็เพื่อที่จะเรียก นะครับนะเรียกคู่นะครับนะเพื่อที่จะผสมพันธุ์นั่นเองนะครับ นี่คือธรรมชาติครับนะคนเรามนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน นะครับนะ ที่อยู่กันเป็น คู่ครองเป็น ครอบครัวนั้นก็เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า ขยายพันธุ์นะครับนะเพื่อที่จะ ให้ชีวิตนั้น เดินต่อเนื่องกันไปโดยที่ไม่มีวันที่สิ้นสุด สิ้นสุด นะครับนั่นก็คือการในเรื่องของการ เขาเรียกว่าขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งจะส่งต่อกันจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะนี่คือวิถีของธรรมชาติครับ ธรรมชาตินั้น นะครับนะเป็นผู้กำหนด ชีวิตมนุษย์และชีวิตสัตว์ต่างๆนั้นต้องไป เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติครับ เพราะธรรมชาตินั้น ไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะมันได้นั่นก็คือเกิดแก่เจ็บตายครับเพราะว่า สัตว์ ทุกสัตว์ในบนโลกนี้ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติที่กำหนดเอาไว้นะครับนะเพื่อที่จะ ให้เป็นไปตามเขาเรียกว่า ความไม่เที่ยงนะครับนะเขาเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองนะครับ คนเรานั้น อย่าคิดว่า นะครับนะ จะอยู่กัน ไปจน ไม่เขาเรียกว่า ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับนะที่สิ้นสุดนั่นก็คือความตายนั่นเองนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นพระพุทธเจ้านั้นได้ ให้ คติธรรมเอาไว้ นะครับนะว่า อัปปมาโนมัจจุโนปะทังนะครับนะ ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตายนั่นเองนะครับนะทุกชีวิตนั้นต้องอยู่กันอย่างไม่ ประมาทครับ ทุกวันนี้ที่เราอยู่กันนั้นนะครับนะที่อยู่ได้นั้นเราก็จะต้องมีสติระลึกได้อยู่เสมอว่า มัจจุราชที่ เขาเรียกว่า ฆ่าเราไปทุกลมหายใจนั่นก็คือ วันเวลาครับทุกวันทุกวินาที จะต้อง อ่าฆ่าเราไป ทุกวินาทีครับนั่นก็คือเวลา ตั้งแต่เกิด นะครับ จนตายนั้นท่านลองคูณดูนะครับนะ ชีวิตเรานั้น ก็จะอยู่ได้ไม่เกิน สามหมื่นกว่าปีนะครับนะซึ่งเป็น อ่า สามหมื่นกว่าวันนะครับขอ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 โทษนะครับนะสามหมื่นกว่าวัน ถ้าหากว่าใครประมาทใครเป็นผู้ที่ อ่ายังหลงไหลใฝ่ฝันว่า ผัดวันประกันพรุ่งนะครับจะทำอะไรจะคิดอะไรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนั้นก็ผัดวันประกันพรุ่งอยู่ตลอดนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ประมาทนะครับ การดำเนิน ชีวิต ประจำวันนั้นจะต้องมีสติ เขาเรียกว่า อ่า อยู่ตลอดนะครับนะทุกวินาทีทุกลมหายใจต้องใช้สติระลึกได้อยู่เสมอ ถ้าหากเรา เผลอเลอหรือขาดสตินะครับนะที่เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราเผลอเลอหรือขาดสตินั่นเอง นะครับ นี่คือในเรื่องของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้านั้นบอกว่า ทุกคนอย่าอยู่ด้วยความประมาทครับเพราะความประมาทนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความตายครับ ครับวันนี้ผมก็ให้ ได้ยินเสียงเพลงที่อึ่งอ่าง อึ่งเคร่านะครับภาษาน้ำอ่างเขาเรียกว่า อ่า ภาษากลางนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับนะเขาเรียกว่า อ่ามันกำลังเรียกร้องนะครับนะคู่ครองของมันเพื่อที่จะขยายพันธุ์ที่จะผสมพันธุ์ที่เพื่อที่จะ ให้ลูกหลาน นะของมันนั้นได้ อ่าสืบสายพันธุ์กัน ต่อไป ทุกๆปีก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันจะออกมาเล่นสงกรานต์ออกมาเรียกคู่ออกมาสนุกสนานกันตามที่ ได้ยินท่านได้ยินเสียงเพลงอยู่ขณะนี้นั่นก็คือเสียงอึ่งอ่างนะครับนะที่เป็น สงกรานต์ของอึ่งแล้วก็ทำการผสมพันธุ์กันครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอนำเสนอเสียงอึ่ง นะครับนะพร้อมด้วยคติธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนครับโอกาสต่อไปนั้นผมก็จะ หาหลักธรรมและคลิป ที่มี แนวคิดและที่มีหลักธรรมและที่มีประสบการณ์ของลุงบุญส่งนั้นเข้ามานำเสนอต่อไปครับอย่าลืมนะครับนะกดกระดิ่งและ subscribe ลุงบุญส่งด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ